ของภาคอีสานนี่มีเยอะเลยครับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในที่ภาคอีสานนะครับ
สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ เรามาอยู่กับเกม Demolition กันนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
เป็นเกมในโทรศัพท์นะครับที่เล่นหนุกอยู่นะครับ
อีสานคลาสสิกในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต้องติดตามให้ดีแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้มาอยู่ที่อุดรแล้วก็ต้องที่พักที่แบบดีมากสบายมากครับ
อ่าเราจะ ไปเล่นกันเลยนะครับ ยิงนกกูไม่เอาเพราะกูไม่ชอบ
น้ำอุ่นนะฮะเตียงสบายผ้าห่มเนี่ยโหนอนผมแล้วแบบหลับปุ๋ยเลยนั่นคือที่โรงแรมประจักษ์ตราดีไซน์โฮเทลนั่นเองใครที่จะไปทำงานนะครับมาพักที่นี่ได้นะครับ
อ่ามีปืนลูกซองด้วยนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะเพราะโทรศัพท์มัน ก็ต้องเข้าใจอ่ะนะครับ
บอกเลยว่าทุกอย่างเขาบริการเต็มที่
โอเคงั้น เดินได้ครับเดินได้
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปเปิดประสบการณ์บันทึกท่องเที่ยวกันแล้วคุณผู้ชมพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว
ก็เปลี่ยนปืนลูกซองก่อนก็ได้เนาะ
ตามผมมาเลยครับกับทริปอีสานคลาสสิกครับ
ไม่เอาครับสไนเดีย
ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หนองหานครับอำเภอกุมภวาปีนะฮะ
โอ้ยแม่งจะเห็นกูแล้วเว้ย
ออกจากตัวเมืองของจังหวัดอุดรธานีมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมก็จะมาถึงที่นี่
ความพลังเริ่มบังเกิดครับ
ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวครับ
โอ้ยยิงไม่โดน
ทะเลบัวแดงนั่นเองนะครับ เป็นที่คุ้นเคยของชาวจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ละแวกใกล้เคียง
เออตาย
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ไหนวะ
แต่ว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูความงามของดอกบัวแดงกันแบบ เห็นกันแบบใกล้ๆแบบ exclusive เลยทีเดียัว
เฮ้ย ผ่านแล้วคร บ ครับก็ไปแล้วนะครับ แค่นี้ บ๊ายบาย